สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วเด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับอัตราส่วนนะคะ ครั้งนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอัตราส่วนที่เท่ากัน จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะครูเมย์ไปค้นมานะคะ ว่าถ้าเราอยากจะชงกาแฟให้อร่อยเนี่ย เราต้องมีส่วนผสมอะไรและปริมาณเท่าไหร่บ้างครูเมย์ก็ได้ไปค้นสูตรลับของบาริสต้ามาเลยทีเดียวกับการชงคาปูชิโน่นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าสูตรลับความอร่อยเนี่ยต้องใส่เอสเปรสโซ่1ช็อตหรือ 30 ซีซี ผสมกับนมสดพาสเจอไรส์สตรีม 4 ออนซ์หรือ 120 ซีซีนั่นเอง ถึงจะมีรสชาติอร่อยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวลองเขียนเป็นอัตราส่วนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาอัตราส่วนที่เท่ากัน อัตราส่วนของปริมาณเอสเปรสโซ่ต่อปริมาณนมสดพาสเจอไรส์เป็น ถ้าเด็กๆจะใช้ 30 ซีซีต่อ 120 ซีซี เราจะพบว่าหน่วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องเขียนหน่วยกำกับไว้นะคะ ก็จะได้เป็น 30 ต่อ 120 แต่ถ้าเด็กๆจะเขียนตรงจุดนี้ครูเมย์ใช้คนละสีดีกว่า นี่ค่ะ นี่นะคะ 1ช็อตต่อ 4 ออนซ์ หน่วยต่างกัน ถ้าเด็กๆเขียนเป็นอัตราส่วนก็จะเป็น 1ช็อตต่อ 4 ออนซ์ แบบนี้นะคะ หน่วยต่างกัน เราจะเขียนหน่วยกำกับไว้นะคะ แต่ณที่นี้ครูเมย์ขออนุญาตใช้เป็น cc แล้วกันนะคะ ก็คือหน่วยเดียวกัน ทีนี้เกี่ยวอะไรกับอัตราส่วนที่เท่ากันล่ะครับคุณครู ก็ถ้าสมมุติว่าเขากำหนดอัตราส่วนความอร่อยมาเท่านี้ แต่เอ๊ะถ้าเราอยากจะชงปริมาณกาแฟให้มันน้อยลง ผมไม่อยากจะกินเยอะขนาดนี้ครับ แต่ผมอยากจะกินน้อยกว่านี้ แต่ผมก็อยากจะได้ความอร่อยเท่ากับปริมาณเท่านี้ ผมจะทำอย่างไรนะคะ ถ้าเราอยากจะชงคาปูชิโน่ให้มีปริมาณน้อยลงแต่ความอร่อยคงเดิม เราก็ใช้อัตราส่วนที่เขากำหนดมาที่สูตรลับของบาริสต้าเขากำหนดมานั่นเองนะคะ แล้วเราจะลดปริมาณลงยังไงนะคะ ถ้าเด็กๆลดปริมาณลงก็ต้องลดทั้ง2ปริมาณ ทีนี้การลดปริมาณลงณที่นี้เราจะไม่ลบนะคะ เราจะให้อัตราส่วนยังคงเท่าเดิม สมมุติครูเมย์จะลดปริมาณลงโดยการหารด้วย 3 เราก็จะได้ปริมาณของเอสเปรสโซ่เหลืออยู่ 10 ซีซี แล้วก็นมสดพาสเจอไรส์เหลืออยู่ 40 ซีซี เวลาเราผสมคาปูชิโน่ก็จะน้อยลง แต่ความอร่อยยังคงเท่าเดิม หรือถ้าผมจะลดเยอะกว่านี้ได้ไหมครับครู ได้ค่ะ เด็กๆก็อาจจะหารด้วย 10 สังเกตนะคะ ครูเมย์จะหารด้วยเลขเดียวกันเนาะ เราก็จะได้เป็นอัตราส่วนความอร่อยเป็น 3 ต่อ 12 นะคะ ปริมาณก็จะลดลงแต่ความอร่อยเท่าเดิมอยู่นะคะเด็กๆแต่ถ้าสมมติว่าครูเมย์ลดอัตราส่วนอันนี้หารด้วย 10 แต่อันนี้หารด้วย 5 มันก็จะได้เป็น 3 ต่อ 3 ต่อ 20 เท่าไหร่คะ 24 3 ต่อ 24 เดี๋ยวครูเมย์ปากกาสีเดียวกัน ถามว่ามันลดลงไหม ลดลง แต่ความอร่อยจะไม่เหมือนเดิมนะคะ ความอร่อยจะไม่เหมือนเดิม เพราะนี่ไง อัตราส่วนที่ยังคงเท่ากัน ความอร่อยเท่าเดิม ต้องหารด้วยเลขตัวเดียวกันเท่านั้นนะคะทีนี้อันนี้กลับมาที่ 10 เหมือนกันนะคะ ความอร่อยเราถึงจะเท่าเดิมเนาะแต่ถ้าครูเมย์ครับผมสงสัยถ้าผมจะชงให้มันเยอะกว่าเดิม แล้วความอร่อยยังคงเท่าเดิม เด็กๆว่าเราจะทำอย่างไรดีคะ แน่นอนเราก็ต้องคูณถูกต้องไหมคะครูเมย์จะเพิ่มปริมาณของเอสเปรสโซ่เข้าไป 2 เท่า ในขณะเดียวกันครูเมย์ก็ต้องเพิ่มปริมาณของนมสดไป 2 เท่าเช่นเดียวกัน ความอร่อยถึงจะเท่าเดิมนะคะ ก็จะเป็น 60 ต่อด้วย 240 ซีซีนะคะ เราก็จะได้ปริมาณของคาปูชิโน่เพิ่มขึ้น แต่ความอร่อยยังคงเท่าเดิมนะคะ อันนี้ก็เป็นการเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน และยังสามารถนำไปใช้ในเรื่องอื่นๆด้วยได้ด้วยนะคะเด็กๆ ทีนี้เราลองมาทบทวนกันนะคะว่าเราจะหาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนที่เขากำหนดให้ได้อย่างไรนะคะ จะสังเกตว่าเมื่อกี้ถ้าเราจะลดปริมาณลง เราก็จะหารด้วยเลขจำนวนเดียวกันนะคะ ทั้งอัตราส่วนตัวหน้าก็คือตัวนี้และอัตราส่วนตัวหลังด้วยเลขตัวเดียวกัน แต่ถ้าเราต้องการจะเพิ่มปริมาณ แล้วให้อัตราส่วนใหม่ยังคงเท่าเดิม เราก็จะคูณอัตราส่วนตัวหน้า และอัตราส่วนตัวหลังด้วยเลขตัวเดียวกันนะคะ ไปข้อที่ 1 ค่ะ จงหาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนต่อไปนี้ อัตราส่วน 7 ต่อ 15 ถ้าเราจะเพิ่มปริมาณนะคะเด็กๆอาจจะคูณด้วย 2 นะคะ แต่ต้องคูณด้วย 2 ทั้งตัวหน้าและตัวหลังนะคะ คล้ายๆกันกับเศษส่วนเลยนะคะก็จะได้เป็นอัตราส่วนใหม่เป็น 7 2 14 ต่อด้วย 15 คูณ 2 เป็น 30 อัตราส่วนตัวนี้ก็จะเท่ากันนะคะ หรือเด็กๆจะคูณด้วย 3 ได้ไหมเราก็จะคูณด้วย 3 7 ต่อ 15 คูณด้วย 3 นะคะ ก็จะได้เป็นอัตราส่วนตัวใหม่เป็น 21 ต่อ 15 3 เป็น 45 2 อัตราส่วนนี้ก็จะเท่ากันนั่นเอง หรือคูณด้วย 5 คูณด้วย 4 ก็ได้นะคะ แต่ต้องคูณด้วยเลขตัวเดียวกัน แค่นั้นนะคะ ไม่ยากนะคะเด็กๆเราไปดูข้อที่ 2 กันค่ะ อัตราส่วน 8 ต่อ 20 ถ้าเราจะลดปริมาณลงหารด้วย 2 ทั้งตัวหน้าและตัวหลังนะคะ เราก็จะได้เป็น 4 ต่อ 10 ซึ่ง 2 อัตราส่วนนี้เท่ากันนะคะ เพราะหารด้วยเลขตัวเดียวกัน หรือเด็กๆจะเอาหารด้วย 4 ได้ไหมเอ่ย 8 ต่อ 20 ลดปริมาณลงโดยการหารด้วย 4 ทั้งอัตราส่วนตัวหน้าและตัวหลัง เราก็จะได้อัตราส่วนใหม่เป็น 2 ต่อ 5 นั่นเอง ซึ่ง 2 อัตราส่วนนี้ก็จะเท่ากันนะคะ ครูเมย์สรุปอีกครั้งนะคะ การหาอัตราส่วนให้เท่ากับอัตราส่วนที่กำหนดให้ทำได้โดยการคูณหรือหารด้วยจำนวนเดียวกันกับอัตราส่วนตัวหน้าและอัตราส่วนตัวหลังนั่นเอง คล้ายๆกับเศษส่วนที่เท่ากันนั่นเองนะคะเด็กๆสำหรับคลิปนี้ครูเมย์ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ